สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ฮือฮางานแต่งทายาทมหาเศรษฐี แจกของชำร่วยให้แขก แบรนด์เนมมูลค่ากว่า 14 ล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดฮือฮา เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าทายาทมหาเศรษฐีของสองตระกูลดังแห่งอินโดนีเซีย ได้จัดงานวิวาห์ที่กลายเป็นที่จับตามองของคนทั้งประเทศ เนื่องจากความหรูหราในงานของทั้งคู่ที่มีการจัดขึ้นอย่างสมฐานะ โดยเฉพาะของชำร่วยที่แจกให้แขก ซึ่งเป็นแบรนด์เนมมูลค่ารวมกว่า 14 ล้านบาทเลยทีเดียว โดยรายงานระบุว่าเจ้าบ่าวคือไรอันแฮร์ริส ประธานสายการบินแอร์เอเชียอินโดนีเซีย และเจ้าสาวคือเกวนแอชลีย์วิโดโด ลูกสาวของมหาเศรษฐีด้านอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งทั้งคู่เป็นทายาทตระกูลดังระดับประเทศของอินโดนีเซีย โดยงานวิวาห์จัดขึ้นเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ในโรงแรมหรูเดอะเวสทินซูราบายา ในเมืองซูราบายาประเทศอินโดนีเซีย มีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า 2,000 คน เต็มไปด้วยเซเลบคนดังและศิลปินจากทั้งในและต่างประเทศ ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานแก่คู่บ่าวสาวจำนวนมาก ทั้งนี้แขกที่มาร่วมงานได้รับของชำร่วยจากแบรนด์หรูอย่าง Hermes โดยพบว่าของแต่ละชิ้นมีมูลค่าอยู่ที่ 268 ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือราว 7,000 บาท หรือคิดเป็นราคารวมทั้งหมดกว่า 536,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือราว 14 ล้านบาท ยังไม่รวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆ รวมถึงค่าเช่าสถานที่ โดยคาดว่าการจัดงานวิวาห์สุดอลังการครั้งนี้ พวกเขาต้องใช้เงินอย่างน้อย 2-3 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ หรือราว 52-78 ล้านบาทเลยทีเดียว ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ ขอบคุณครับ